ขับรถลุยน้ำอย่างไรไม่ให้รถพัง วันนี้ช่างเคมีคำแนะนำครับ สวัสดีครับ พบกับรายการช่างเคGURU และผมช่างเค จากนี้ไปทุกเรื่องราวของรถที่คุณอยากรู้ ผมจะทำให้คุณได้รู้ด้วยเทคนิคและวิธีง่ายๆครับ ฝนตกมักมาพร้อมกับการมีน้ำท่วมขัง ซึ่งในบางครั้งก็หลีกเลี่ยงไม่ได้จำเป็นต้องขับรถลุยน้ำไปเพื่อให้ถึงจุดหมาย แต่จะขับรถลุยน้ำอย่างไรให้ปลอดภัย และเสี่ยงรถพังน้อยที่สุด วันนี้ช่างเคมีคำแนะนำครับ หนึ่ง กดปิดปุ่มสวิตช์แอร์เพื่อไม่ให้น้ำเข้ามาทางพัดลมหน้าเครื่อง เพราะจะทำให้เกิดความเสียหายครับ สอง เข้าตำแหน่งเกียร์ต่ำเพื่อให้รถสามารถเคลื่อนตัวได้อย่างช้าๆ สาม เว้นระยะห่างจากรถคันข้างหน้าประมาณ สอง เมตร เพื่อป้องกันอุบัติเหตุครับ หลังจากขับรถลุยน้ำท่วมควรทำอย่างไรและตรวจสอบอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ หนึ่ง ห้ามดับเครื่องยนต์ทันทีเพราะจะทำให้เครื่องยนต์เสียหายได้ สอง เปิดสวิตช์แอร์เพื่อดูการทำงานของระบบแอร์ว่ายังปกติอยู่หรือไม่ สาม ย้ำเบรกเพื่อไล่ความชื้นในระบบเบรก สี่ เปิดฝากระโปรง เพื่อตรวจสอบการทำงานของมอเตอร์พัดลมว่ายังทำงานปกติอยู่หรือไม่ ห้า หลังจากนั้นให้ดับเครื่องยนต์ครับ เพื่อทำการวัดระดับน้ำมันเครื่องว่าอยู่ในค่าปกติหรือไม่ ถ้าระดับน้ำมันเครื่องเกิน แสดงว่ามีน้ำเข้ามาเจือปนอยู่ในน้ำมันเครื่อง เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับสาระความรู้ที่ช่างเคนำมาฝากในวันนี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราได้ทุกช่องทางนะครับ นึกถึง Toyota นึกถึง K.Motors สวัสดีครับ